ตันตารันตา มาแล้ว โลโล โหลดเทส โล โอเค คมตานอนในทุกค่ำคืน กลมตากันในทุกค่ำคืน หอดูดาวก็ลงหอดูดาวสิครับน้องๆ Baby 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 oh oh โช ว้าวว้าวว้าววนวน ไม่ชอบกระเป๋านี้เลย อุ้ยอุ้ย หรือมึงจะเอาหรือมึงจะเอา อ่าอ่ามาเด้มาเด้อย่าหนีเด้อย่าหนีเด้อย่าหนีเด้ อะไรวะอันนี้หนีหรอ ฮัลโหลที่รักเธอรอฉันก่อนฉันก็เพิ่งใช้ เธอฝันไป ศูนย์หมด เก็บเก็บ โอ้โหมีแค่นี้ เราต้องเก็บของ เก็บของเก็บของสู้รบ ตาตาตาโอ้แหลกแหลก ตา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  โอ้ไม่ได้จะเอาปืนนี้เอาปืนลูกซอง ตึ๊ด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  ว่าเดี๋ยวคนดูหนึ่งคนนะครับผม ซึ่งเป็นกูเนี่ยแหละที่ดู โอ้เย่ มันคิดจะไม่ให้อันอื่นเลยเหรอ แหลกอะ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  แหลกอ่ะ คาถนะ งานปิงตั้งร้อยกว่าคิดดูเอาเถอะ เน็ตบ้านนะเนี่ยน้องๆ Wi-Fi เอ้ยโชว์ skin มอไซค์ใหม่กันดีกว่าวะ สุ่มได้ไม่คิดว่าจะออกวะเนี่ยครับ เอ้ากูลืมมามา อะไรวะแม่งเออ ตาหน้าตาหน้ากันตาหน้าเดี๋ยวค่อยเอาเข้า Sniper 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 ไม่มีกระเป๋าสามเลย อันนี้ก็มาเล่นเก็บแค่เก็บเวลานะทุกคน ก็จะเก็บเอา กิจกรรมที่มันแจกชุดฟรีอ่ะ ก็ไม่ค่อยได้เล่นหรอกไฟล์มาก โอ้ยแหลกอีกแล้วน้อง มีผมคนเดียวแหละมั้ง เหรอขนาดเลย ดูไปนั่งมอไซค์ไปนะพี่ชาย เก็บเวลาเก็บเวลาเก็บเวลารอ จังหวะนี้กระบะซิ่งต้องมาแล้วครับน้องๆ ปาน โอ้ยโอ้ย อะไรนะ พี่ๆผมเจอไก่ ไก่ไหนวะ อ่านคอมเมนต์บ้างอ่านอยู่ไหมล่ะแม่ เอาหาย งั้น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  อย่าทำให้รัก บ่นมากอ่ะเอาไปหนึ่งธง ก็มาดิครับ ก็มาดิก็มาดิแค่นั้นแหละ อยากได้ธงจังเลยอะครับอืม ชานินจาโอ้ยปีนไม่ทัน ไม่เอานะไม่โดนหล่อยนะ แล้วตบไก่โชว์เลยก็มาดีครับ ตอนเย็นเลยบอกพี่ชาย ไฟไฟฟรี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 ไฟอ่ะเล่นป่ะตอนเย็นอ่ะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าโดนโชว์เลยมา เอารถไปชนเล่นดีกว่า เล่นเล่นได้ได้ เจอกันอ๋อ ขึ้น วิฟุตแม่งทำให้มันแรงกว่านี้หน่อยไม่ได้ไงวะ นี่หนึ่งตัว โอ้โอ้ โอ้โอ้โห เต็มเลยเต็มเลยครับผม อ๋ออ๋อ ดูช่อง ดูช่องพี่ จัสดีกว่าไม่เอาดูผมนี่แหละ ช่องเขามีคนดูอยู่แล้ว ช่องนี้มีแต่เสียงลมอ่าปิดให้ก็ได้อ่ะพัดลมอ่ะ อือ มามามา ปิดละปิดละมาดิ เดี๋ยวคุยด้วยต่อพี่ชายขอ จัดการไอ้บักหานี่กัน วายลัดวายโดนลัด นี่นี่นี่โดนไปดิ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  รับเบิดลงหัว มาดิ คนดีพาคุ้มครองอ้ายอ้ายอ้าย มา มามา เอ้า สามนัดไม่ตาย อะไรวะ อ่าได้ยิงก็ ผมเล่นเวลาเฉยเล่นชิวๆ แล้วพี่ไปทำอะไรที่นาพี่แฟรงค์ เอาวะขึ้นรถแป๊บได้ได้พี่ มาบ้านผมได้เสร็จแล้ว โชว์รถสักหนึ่งสเต็ปเมื่อกี้ไม่ได้เอา skin รถเข้าไปแม่งไง ไม่ ใส่ไปดิ ได้ยังวะ สุ่มไม่ได้สักทีนะแม่งนะ สุ่มสิบ เกือบสิบอะประมาณห้าหกกล่องได้ ได้เนี่ยอย่างเดียวเลยสามอัน ไม่คิดจะให้ฝาอื่นเลยน้องๆที่ดูเอา สมเกลือฮือฮา ชุดชุดชุดอาจจะดูไม่ดีนะครับแล้วก็ ใส่ชุดอะไรไปดีวะ อะไรใส่ชุดเดิมนี่แหละ ปั้นรหัสใหม่ อาวุธ อาวุธ เอาอะไรไปดี นี่ดีกว่า อาวานาบาเฮ ถ้าเล่นอันนี้มันจะ ถ้าเล่นอันนี้มันจะได้ป่าวะ ถ้า เล่นอันนี้ เลไซ เลไซสีสวน เกาะสวรรค์ นี่ดีกว่ามาเล่นนี้ดีกว่า จัดอันดับ สี่วี สี่ นะน้องๆ ครับ โอ้จะไปเอาน้ำสักหน่อย ปะท้อ ความโก้เรามีพอนะน้องๆเดินเดินไปเอาน้ำด้วยเล่นไปด้วย เฮ้ย ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวแพ้ มามา คิดยังไงเอาด่านนี้มาด่านเริ่มแรกวะ โอ้ยโอ้ย เว้ยอือ อ้าว มาเด้ โอ้ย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  เอามัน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  เอามัน ยิงก็คมเป็นคนดูได้ไงครับน้องๆ ระดับเรามันเทพฟาร์มาสอยู่แล้ว อ่ามาละ ตอดไปตอดไปตอดไป โอ้ย รอชุบหน่อยชุบหน่อย เอาละครับจังหวะนี้เด็กๆเขาก็ได้ ด่ากันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อ่าอ่า ไม่ไม่เขาเขาอยากกินข้าวข้าวแกงกะหรี่ครับอืม เขาพูดผิดเขาเขาเขาจะบอกว่าลูกเจี๊ยบน้อยครับผมเขาว่าจะบอกไก่น้อยนะ นี่ เมื่อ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  โอ้โห ปิดปิดไมค์ดิปิดลำโพงด้วยเหรอวะ เล่นปืนเลยดีครับ เกมแปด ระยะใกล้ก็ต้องทอมสัน เอ้ยสองร้อยพอดีเลย เรารอเรารอเรารอวงวงท้ายดีกว่าทุกคนถ้าสู้ไม่ได้ อ๋อ ตายเสย อ๋อแล้วกูจะนั่งทำไม อ๋อ แม่งปิง หรอ เอามันเอามัน ตายล่วงตายสุดยอด แรงรถโอเคโก้ดี เอ้ยไม่ลดว่ะเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง เดี๋ยวมาด้วยเอาน้ำก่อน เล่นได้อีกตาทั้งหลายครับแบตจะหมดละ แบตเหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะน้องๆ จะเล่นดีป่าวะ ไปฟรีสไตล์ทักตายนึงไป เอา โผล่มาก็ตายเลยโดย อี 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 ว่าตกใจยันแม่มันตะฟักก็อืออือ อืออือ แฮะแฮะแฮะจะตายจะตาย วู้ เผาไปดิ มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ เผาไปดิ เผาไปดิ เผาไปดิเผาไปดิ อุ้ย มามาไอเกียน เผาไปดิเผาไปดิเผาไปดิเผาเผาเผา โอ้จะฟังเก่ง ไปละแบตเหลือหมดละ อ่ะไปแล้วครับทุกคนก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่สตรีมครั้งหน้าครับผมก็ ช่วงนี้ไม่ค่อยลงคลิปครับไม่ใช่หรอกขี้เกียจครับผมก็เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ